To the byline, brilliant move this. Kulusevski! Spurs have scored again. Brilliant start to the second half.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ อดีตคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์ครับวันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ฟุตบอลยังคงมีลงสนามกันอีกเพียบเลยครับ แล้วก็วันนี้นะผมคัดมา 4 ตัวครับ ฝากแฟนๆในคลิปนี้เหมือนเดิมครับ เป็น 4 ตัวจาก 4 รายการหลักนะครับในคืนนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับเน้นย้ำช่องทางตรงนี้สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VP นะ คุณสามารถแอดไลน์มาได้นะครับ @mc33 นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะ @mc33 คุณรับเบอร์ตองทุกวัน แล้วก็บทสรุปแนวทางจากฟุตบอลนะครับจัดให้ทุกวัน นอกจากนั้นยังมีทีเด็ดจาก NBA เสิร์ฟถึงมือคุณทุกวันนะครับ เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในทุกๆวันเลยนะครับ ย้ำนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ @mc33 นะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ไลน์ @MC33
ไปเริ่มที่ เอฟเอ คัพในรอบ 4 ครับ สัปดาห์นี้เป็น เอฟเอ คัพนะ ฮัลล์ ซิตี้ครับ ทีมอันดับ 4 ของแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับ ทีมอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกครับ ก็เป็นการเจอทีมเก่าของเลียมโรซิเนียด้วยนะครับ เขาเคยคุมทีมนี้ เชลซีเนี่ยนัดที่แล้วสะดุดเสมอลีดส์มา 2-2 นะ เมื่อกลางสัปดาห์ ส่วนฮัลล์ ซิตี้ก็แพ้บริสตอลซิตี้นะครับ คาบ้านเลยครับ 2-3 คือฮัลล์เนี่ยตอนเนี้ยรั้งอันดับบนๆของแชมเปี้ยนชิพนะครับ โดยที่ซีซั่นนี้โอลี่แม็กเบอร์นี่นะครับกับโจเกลฮาร์ดเด่นมาก นี่คือ 2 ตัวรุกที่เป็นความหวังของฮาวเลยครับแม็กเบอร์นี่เนี่ยยิงไป 13 ลูก ส่วนเกลฮาร์ดยิงไป 10 ลูกนะครับ อย่างไรก็ตามผมมองว่าเป้าหมายหลักของฮาวคือการลุ้นเลื่อนชั้นมากกว่า จริงๆ พวกเขาก่อนหน้านี้มีลุ้นแบบพื้นที่อัตโนมัติเลยนะ แต่เนี่ยไม่ชนะมา 2 เกมติดละ ถ้าไม่ดีจะหลุดเพย์ออฟเอาอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยเกมนี้อาจจะไม่ได้เน้นอะไรเยอะนะครับ ส่วนเชลซีผมว่าก็สลับมาใช้สำรองแหละ เพราะมันจะเป็นรอบต้นๆ แต่ว่าสำรองเชลซีก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เพราะว่าตัวเขาเยอะนะครับวันนี้ แนวรุกน่าจะเป็นพวกเปโดเนโตนะครับอาเลฮานโดกานาโชเอสเตวาเลียมดีแลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คนที่จะเล่นไม่ได้คือมาร์กูกูเรย่านะเจ็บจากเกมกับลีดส์นั่นแหละ แล้วก็พวกริสเจมส์โทเซนนะครับหรือว่าฟิลิปยอร์เกนเซนต้องเช็คฟิตอีกที แต่ว่าตัวเยอะอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลียมโรซิเนียเจอคู่แข่งแบบนี้นะครับผมมองว่าไม่ยากครับ เกมนี้ผมชอบเชลซีนะผมว่าน่าจะชนะแล้วก็มีลุ้นเม็ด2ได้ด้วยครับเชียร์เชลซีดีกว่าครับไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบ้างครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทีมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านพบกับไมนซ์ซึ่งตอนนี้รั้งอันดับ 14 ครับดอร์ทมุนด์ชนะวอล์ฟสบวกมา 2-1 ในเกมที่แล้ว แล้วก็เป็นการชนะมา 5 นัดรวดแล้วนะครับในลีก แต่ว่าไมนซ์เองช่วงหลังก็ผลงานดีขึ้นนะครับเกมที่แล้วชนะเอาส์บวก 2-0 แล้วก็เป็นการชนะมา 3 นัดรวด นอกจากนั้นยังแพ้แค่นัดเดียวนะครับจาก 10 เกมหลังสุดเท่านั้นนะครับแพ้นัดเดียวเท่านั้นจาก 10 เกมอ่ะ ไม่ธรรมดามาชั่วโมงนี้ วันนี้ดอร์ทมุนด์มีปัญหาด้วยเพราะว่า นิโคชอตเตอร์เบกนะครับเซนแบ็กตัวสำคัญติดโทษแบนนะครับจากการสะสมใบเหลืองครบกำหนด แล้วก็พวกคาเรมอเดเยมี่หรือว่ายานเกาโต้เนี่ยก็ต้องเช็คฟิตอีกทีหนึ่งส่วนเอมเรชาน กับมาเซลซาบิเซอร์2กองกลางเจ็บนะครับเล่นไม่ได้ดอร์ทมุนด์มีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ซึ่งจะต้องเจอกับอาตาลันตาในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่แน่อาจจะต้องมองข้ามช็อตละเกมนี้อาจจะต้องในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงต้องรักษาความสดของนักเตะไว้บทในเกมนั้นเพราะว่าสำคัญจริงๆนะครับฉะนั้นเป็นโอกาสของไมล์ครับด้วยฟอร์มที่ดีแบบนี้ด้วยผมมองว่ามีโอกาสจะสู้ได้สูสีกว่าที่คิดนะครับและถ้าเล่นดีๆเลยไมล์มีลุ้น1คะแนนกลับออกไปเหมือนกันนะครับเชียร์ไมล์ดีกว่าถ้าจะแพ้เต็มที่ก็อาจจะลูกเดียวเท่านั้นนะครับชอบไมล์นะครับไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนบ้างครับเอลเช่นะครับทีมอันดับ15เปิดบ้านพบกับโอซาซูน่าทีมอันดับ9นะครับเอลเช่เนี่ยช่วงหลังไม่ดีแล้วนะครับคือเกมที่แล้วแพ้เรอัลโซเซดาดมา1-3แล้วก็เป็นการแพ้มา3นัดติดนะครับในลาลีกานะครับส่วนโอซาซูน่าบุกชนะเซลตาบีโก้มา 2-1 นะครับชนะ3จาก4เกมหลังเลยครับสำหรับโอซาซูน่าช่วงนี้เล่นดีนะครับวันนี้จะมีข่าวดีได้ลูคัสตอโร่นะครับกองกลางตัวรับนะพ้นโทษแบนกลับมาด้วยแต่ว่าพวกจอห์นมอนกาโยล่ารวมไปถึงอีเกเบนิโตนะครับ ยังเป็น2คนที่เจ็บอยู่ครับขณะที่เอลเช่นะครับจะไม่มี ดาวิดอัฟเฟนกรูเบอร์นะครับเซนเตอร์แบ็กชาวออสเตรียที่ติดโทษแบนนะครับนอกจากนั้นราฟามีนะครับกองหน้าคนสำคัญอีกหนึ่งคนก็เจ็บแต่ว่าอันบาโรโรดิเกสก็ถือว่าทดแทนได้ดีแล้วก็น่าจะมาจับคู่กับอันเดรซินวานะครับคือเอลเช่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีโดยธรรมชาติอยู่แล้วช่วงหลังฟอร์มอาจจะแกว่งไปบ้างแต่ว่าเกมนี้เจอกับโอซาซูน่าผมมองว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเกมสูสีเชื่อว่าออกมาสูสีแล้วก็มีลุ้นออกได้หมดทุกหน้าแต่ว่าอิงเจ้าบ้านดีกว่าบอลแบบนี้ผมยังชอบเอลเช่มากกว่านะครับคู่นี้เชียร์เอลเช่ไปมาปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมระหว่างโมนาโกครับพบกับน็องต์นะครับก็เป็น2ทีมที่ผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับโมนาโกเนี่ยตอนนี้รั้งที่10นะครับเก็บไป28แต้มจาก21นัดนะครับเกมที่แล้วเสมอนี้ 0-0 แบบน่าผิดหวังแล้วก็ช่วงหลังชนะแค่นัดเดียวจาก7เกมหลังสุดถือว่าฝืดทีเดียวนะครับส่วนน็องต์เนี่ยน็องต์อยู่อันดับ17เป็นรองบ๊วยนะครับผลงานไม่ดีขึ้นนัดที่แล้วแพ้ลียงคาบ้าน0-1แล้วก็เป็นการแพ้4เกมติด ปัญหาของน็องต์คือเกมรุกเนี่ยฝากของไว้กับมัตติสอาบลินค่อนข้างเยอะนะครับคือเป็นตัวแบกอยู่คนเดียวคนอื่นแทบไม่ช่วยอะไรเลยแล้วก็เกมรับก็ไม่ได้แน่นด้วยโมนาโกเนี่ยก็จะมีปัญหาในพวกในเรื่องของพวกตัวเจ็บวันนี้อันซูฟาตินะครับแล้วก็วาลฟาสเป็น2คนที่ต้องทดสอบความฟิตอีกทีแต่ว่าลูคัสฮาราเดกี้นะครับเอริกไดเออร์โมฮัมเหม็ดซาลิซูทาคุมิมินามิโนะรวมไปถึงปอบ็อกบาเล่นไม่ได้นะครับไม่ดีทั้งคู่แต่ว่าโมนาโกศักยภาพเหนือกว่าและที่สำคัญนะครับคู่นี้เจอกันที่สนามแห่งนี้ครับที่บ้านของโมนาโก11นัดหลังสุดปรากฏว่าโมนาโกชนะไป10นัดนะครับ ก็ยังเป็นจุดที่ทำได้ดีกว่านะครับ head to head ข่มมิดเลยฉะนั้นวันนี้โมนาโกต้องการ3แต้มด้วยเพื่อลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับผมว่าเชียร์โมนาโกน่าจะมีอนาคตกว่านะครับลุ้นเม็ด2ได้ชอบโมนาโกนะครับ อ่ะวันนี้ 4 ตัวครับ ก็จะมีเชลซีจากพรีเมียร์ลีกนะครับ มีไมนซ์จากบุนเดสลีกาเอลเช่ขออภัยเชลซีเนี่ยจาก เอฟเอ คัพนะครับไมนซ์จากบุนเดสลีกาเอลเช่จากลาลีกาและโมนาโกจากลีกเอิงนะครับทวนอีกครั้งนะครับเชลซีไมนซ์เอลเช่และโมนาโกนะครับ 4 ตัวนี้จัดไป และอย่าลืมนะครับทุกท่านเชียร์ให้ครบจบทุกลีกต้องที่ไลน์แอดของเราตรงนี้เลยนะครับ @MC33 นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
To the byline, brilliant move this. Kulusevski spoils the score again. Brilliant start to the second half.